Back with another one of those block rocking beats.
เอาอีกเอาอีก
User joined your channel. User left your channel.
โคตรเกรียนอ่ะ
เอออย่างนั้นล่ะ
เอาแล้วเอาแล้ว
เอาละ
เฮ้ย
เฮ้ยปืนลอยได้ปืนลอยได้เฮ้ยดูปืนดูปืน ปืน
อุ้ยจะต่อยท้องทะลุเลย เดี๋ยวคน
อันไหนอันไหน
หาว่าตำรวจ
ปักเขาให้
ยังได้ยินอยู่แถวนี้ด้วยนะ กดอะไรมั่งยังไม่รู้เลยเนี่ย
ในหมอปั๊มหัวใจหมอ
อีกแล้ว อีกแล้ว
ไม่ครั้งนี้ต้องแบบช้าๆต้องลงสุดสุดขึ้น
เอ้ยใครไปปั๊มรถ ทำไม
มันใช่หัวใจไหมน่ะ
เออไม่ปลอดภัยแล้วไม่ปลอดภัยแล้วไม่ปลอดภัยแล้ว
ยังไม่ได้ถือปืนเลย
แต่เขาลุกได้ไม่ปลอดภัยแล้ว
รถ
แน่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 มีทิ้งปืนเก็บปืนนั่นน่ะ
ไป
นั่นไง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 แน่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 ช่วยด้วย
ไป
Help me please
โยคะบนกระจกรถ
รถมารถมารถมารถเลย
กระจกรถ
เอ้ารถใครอะมาจอดอยู่ตรงเนี้ย
ไม่ทะลุไปกระบะ
หยุดหยุด หยุด นี่คือเจ้าหน้าที่มีที่โปรดลงมาจากรถเลยผมโปรดลงนอนกับพื้นนะครับโอ้ย
หมอ
ยิ้มหาย ช่วยหมอเลย
โอ้ยไม่โดนตีตูด
ยิ้มหายแล้ว
เป็นลมอีกแล้วชิบหาย
นั่นไงนั่นไงเล่นตูดแล้วแหละ นั่นไง เดี๋ยวนี้หมอลุกขึ้นก่อนหมอลุก
ฟิวเป็นไรอ่ะ
หมอลุกหมอลุกหมอลุก
อะไรเนี่ย
เฮ้อเฮ้อ
เอ้ยเอ๊ะเดี๋ยวมีรถมามีรถมา รถเขาขอทางรถเขาขอทาง
กรุณาอยู่กับที่ด้วยครับแล้วก็ลงจากรถแล้วก็หมอบซะโอเคดีมากครับ กรุณาอยู่นิ่งๆนะฮะ ขอบคุณมากครับที่ให้ผมสำเร็จความใคร่นะฮะขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากที่ให้ผมสำเร็จความใคร่นะฮะ
เดี๋ยว เค้กรถเราบีบแต่อะไรแล้ว
เลย เลย
คันสีขาวคันสีขาวคันสีขาว
เอาเหยียบแล้ว
กรุณาลงจากรถนะครับ ลงจากรถนะครับลงจากรถด้วย
เฮ้ยหมอช่วยด้วย
อยู่ไหนอยู่ไหน ชิบหายหมอไม่มียาชุบงานงอก
หมอบครับหมอบ
หมอบเลยครับ
ไม่มีเด็กคิกอะจริงๆตำรวจที่ตำรวจมีที่ซื้อไหมอะ
ป้าหมอขึ้นหอขึ้นหอ
โอเคโอเค
เอาเฮ้ยแล้วทิ้งผมตายนะ
ไม่รอแป๊บเดี๋ยวผมไปเอาไอ้นี่ก่อนมีเด็กคิดไง
ไปได้
ขึ้นหอครับหมอ
ไปเลยกูหู
เฮ้ยตำรวจไปด้วย
เดี๋ยวทุบ หัว
ไม่เดี๋ยวไปเอามีเด็กคิดไปนึงเอามีคนช่วยกันนี่หว่า
รถดำ อย่าให้ฟื้นอย่าให้ฟื้นอย่าให้ฟื้น
เฮ้ยเดี๋ยวเขาตอบผม
โอเคเบสถึงละ
ทำไมวะ หมอ
แน่เรียบร้อย
อะไร
ขอบคุณครับที่ให้หมอจัดการทำพินัยกรรม
เอาอีกยังไม่ฟื้นเลย
เดี๋ยว
แล้วท่าให้ด้วยนะ
เดี๋ยว
เอาชิบหายตัวค้างเฮ้ยชิบหายตัวค้าง
เฮ้ยไม่สลบวะ
เฮ้ยค้างเลย
เฮ้ยค้างเหมือนกัน
เรียบร้อย
กดอะไรบ้างนะกดอะไรบ้างนะ
หมดสภาพหมอ
กดอะไรบ้างนะ
ชิปแล้วก็
นั่นไง เรียบร้อย
ไปห้องข้างล่างกันปะ
อย่าขึ้นอย่าขึ้น
ไปห้อง
หายแล้วหมอโดนเล่นแล้ว เฮ้ยไปวิ่งกันแล้ว
หมอวิ่งแล้ว
หนีก่อนเว้ย
หมอวิ่งหมอ
ไปแล้วเว้ย
User left your channel.
โอ้พอไม่มีอะไรเอาละเหนื่อยวะ